ไม่ว่าเราจะเป็นใครค่ะ เป็นใครก็ได้อะบนโลกใบนี้ เราสร้างความดีได้ ปฏิบัติธรรมได้ ฝึกจิตได้ ขออย่างเดียวค่ะที่สำคัญมากๆ เราต้องมีกาลเทศะ รู้ว่าอะไรเมื่อไหร่ เราควรทำตัวแบบไหน เป็นยังไงเนาะ เพราะมีหลายท่านน่าถามว่า โค้ชขา ชอบโค้ชจังเลยอ่ะ ดูแบบ ดูชิลเนาะ โค้ชใช้ชีวิตอะค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องมองโลกในแง่ร้าย เพราะเราจะปรับพลังงานให้ดีถูกไหม เน้นการรักตนเอง แล้วก็ หลายท่านบอกว่าใส่บิกินี่ได้ไหม ได้สิ แค่ไม่ใส่บิกินี่ในสถานที่ที่ไม่ควรใส่ อย่างเช่นเนี่ยลงอ่างเห็นไหม ส่วนตัวหรือจะเป็นทะลงทะเลเราได้หมดเลย เราอย่าเป็นคนที่ว่า ตัดสินคนอื่นหรือตัดสินตนเอง ว่าเออจำเป็นเพียงแค่ต้องอยู่ในระเบียบเรียบร้อยสุภาพตลอดเวลา เนาะ บริบทไหนอะค่ะ ที่เราสามารถจะเป็นยังไงก็ได้ เราก็สามารถเป็นได้เลย แค่เรามีความสุขไม่เบียดเบียนตนเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย เอาภูเขาค่ะ แช่น้ำฟินๆมาฝากทุกท่าน วันนี้ก็แช่น้ำไปด้วย ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย เราพรุ่งนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้น อะไรแบบนี้เนาะ ใช้ชีวิตอะค่ะ แบบเป็นตนเอง โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ฝืนตนเอง ยังไงเราก็จะเป็นแบบนี้ได้นานค่ะ